สวัสดีครับพี่ๆชาว YouTube ทุกคนนะครับผม มื้อนี้ก็มาเบิ่งรถแม็คโครครับผม ล้อยางครับ อันนี้เป็นรุ่น EX 125 นะครับผม เป็นรถล้อยางครับผม แม็คโครล้อยาง ผมก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละครับผม พอดีผมมาแต่ไถนานะครับผม ผมมาแต่ไถนาก็เลยกายมากะพอดีเพิ่นกำลังเฮ็ดขยายขอบทางถนนนะครับผม นี่ครับ ส่วนรถเกรดก็อยู่ฝั่งพุ้นนะครับผม กับรถ 10 ล้อกำลังเทหินคลุกนะครับผม ส่วนแมคโครตัวนี้ก็กำลังรื้อท่อออกนะครับผม หาชมได้ยากครับผม แมคโครล้อยางครับ ฝีมือครับผม บ่แตกเลยครับ นี่ นี่ครับผม ฝีมือครับผม โอเคนะครับผม วันนี้ก็ได้แค่นี้นะครับผม พอดีติดเฮือนคนนะครับผม ตามจริงก็ต้องได้รื้อออกแล้วครับผม เพราะว่ามันเป็นเขตของหลวงนะครับ แต่อันนี้ก็เพิ่นยังบ่ทันได้คุยกันนะครับผม ก็เลยเฮ็ดเท่านี้ก่อนนะครับผม โอเคครับผม คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม โอ้ นี่ ไปแบบนิ่มๆเลยครับผม